จ๊ะเอ๋ ไปไหนมาไหนใครๆต่อใครเรียกผมวิลลี่ พอผมยกมือชี้ ดูเหมือนศรรามตอนอายเขินบ้า ขนาดผมไม่ใช่นักร้องนะครับ แล้วผมก็ไม่ใช่นักรัก ผมไม่ใช่นักเลงแต่ผมเป็นนักล้วง ผมจกอย่างเดียวครับ อันนี้ครับ โอ้ ไม่สอบนะไม่ไม่ไม่อันนี้ครับอ่าเรามาดักหนูครับ นี่แหละครับ ผมเดินมาผมเจอเขาเรียกว่าคูหนองหรือว่าคลองหนูนะครับ นี่เห็นไหมบ้าไม่สาวน้อย อ่าเรามาเลาะเขาเรียกว่าเลาะหาคลองหนูนะครับเนาะเราจะดักหนูแล้วยังไงก็อืมพรุ่งนี้มาติดตามแล้วก็ติดใจด้วยครับว่าจะได้จะโดนหรือเปล่าลุ้นลุ้นครับเนาะฝากแม่ไม้และแม่มันและแม่ลูกอ่อนนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเนาะถ้าแม่ไม้กดไลค์แม่ลูกอ่อนกดแชร์แม่ฮ้างลูกติดกดติดตามนะครับเนาะ ไม่ต้องบอกเลย ผมจะตามไปกดแล้วก็แก้คืนถึงห้องเลยทีเดียวเชียวอ่านี่ครับเนาะน่าจะเป็นเรียกว่าน่าจะเป็นหนูพุกนะครับเนาะบ้านผมเป็นหนูพุกนะครับไม่ใช่หนูสิงตาสวดหรือหนูจี้หนูสี่แยกปากหมาหนูพวกนั้นมันคิ้วไม่คือไม่คืออ่านี่ครับเนาะ นี่ครับผมเห็นละอันนี้ครับ อันแรกผมจะดักไว้ตรงนี้นะครับยังไงก็อืมลุ้นลุ้นครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับสองสี่หกเจ็ด อืมหลายคนถามผมว่า คนดีดหรือพวกดีดมิตรกูละสิดีดมึงรู้เรื่องกระเบื้องคือขออนุญาตตั้งกล้องนะครับโอ้ยทุนมันน้อยค่อยๆเป็นค่อยไปเด้อ นี่แหละครับขากล้องกล้องชนิดพิเศษสนใจทักแชทหมื่นห้าบาทเออหมื่นห้าพันห้าร้อยครับเนาะงานใหม่งานอะไรก็อ่านี่ครับวิธีดักหนูผมเนี่ยอ่ะเห็นป่ะนี่เห็นป่ะ ว่าเห็นกับว่าสายเบื้องกันเลยนี่แหละครับอืม <coughs> ฟังเสียงก็ยังดีนะครับเนาะนี่แหละครับเวลาเราดักหนูจะทำเขาเรียกว่าบ่วงดักหนูครับเราทำให้ใหญ่ที่สุดเท่าที่จะใหญ่ได้ครับนะเฮ็ดงามๆคือเจ้าของนะเฮ็ดหล่อๆกลมงามเฮ็ดกลมๆงามๆคือเจ้าของนะคันพวกอื่นลื่นอาลาดคือพวกขี้ไล่นั่นล่ะเขาเรียกว่า <laughs> นี่แหละครับเลือกวัวให้ดูหางเลือกนางให้ดูหำโอ้แม่นเลือกนายให้ดูหำครับเนาะอ่ะหลังแรกเราจะปักไว้ตรงนี้นะครับมันจะได้จะโดนหรือเปล่าเนาะ มันก็ไม่แน่ใจนะครับเนาะมันฝนตกนะครับเนาะน่ามันดูอยู่ดอกอยู่ดอก ผมจะเสียบเลยนะครับเนาะหลังแรกแห้งมาเสียบหลุดเสียบหลุด ตั้งแปดเก้าที ตกใจตื่นมาปวดฉี่อ้า เสร็จเร็วจัง นี่ครับหลังแรกจะเสียบไปตรงนี้นะครับเนาะผมจะถ่ายให้ดูทีหลังนะครับเนาะยังก็ ลุ้นครับลุ้นว่าจะได้จะโดนหรือเปล่าฝากนะครับอย่าลืมฝากซื้อแนวมาแกโอ้ยฝากแม่ห้างแม่ไม้และแม่หมันและแม่ลูกอ่อนนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเนาะ ดูกันยาวๆแล้วถ้าคุณไม่ดูผมวันนี้คุณจะเสียใจไปอีกหลายวันนะครับทำไมล่ะเน็ตผมเบิดครับผม <laughs> เบ้ยนี่ครับบรรยากาศบ้านนอกคอกนาแล้วก็จะประมาณนี้ตอนนี้ก็ถึงฤดูเข้าฤดูทำไร่ไถนาครับทุกทีเลยกู นะ ข้าวเริ่มอีหยังวะ <laughs> ข้าวเคยไม่ใช่ดิ ทุกทีเลยกูอืมนี่ครับ ต้นข้าวเริ่มเป็นต้นกล้านั่นแหละครับต้องดำครับเนาะเบ้ยบอกขี้เถอะดอกโอเคนะเห็นไหมนี่ครับนักเรียนดูนะครับมันจะเป็นคูหนองหรือว่าคลองหนูดูกันง่ายๆครับนี่แหละมันจะเป็นคลองอื่นหลาดกันเห็นปะนี่ครับ มันจะไต่ด้อมๆมาตรงนี้ครับผมจะดักไว้ตรงนี้ทีหนึ่งครับเนาะ ยังไงก็โอ้ฝากดูหน่อยนะครับเนาะ ทุนมันนะก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับเนาะไม่รู้ไม่รวยครับเนาะไม่ติดรู้ไม่ติดรวยติดหิวไม่ติดคนสวยอย่างเดียวอย่างที่ผมบอก นั่นแหละครับมันจะเป็นตามนี้แหละ นี่ครับนี่เห็นปะนี่ครับลักษณะการเดินมันจะเดินด้อมด้อมไปตรงนี้โอ้มันกินหอยครับว่ากินหอยแรงดีกินหีแรงแต่ว่ากินตั้งหอยกินตั้งหีแรงดีไม่มีถอยแก้ว นี่ครับอ่านี่ผมจะเอาตรงนี้ที่หมองนึงครับนี่ ผมจะดักไว้ตรงนี้นะครับยังไงก็อืมลุ้นลุ้นว่าจะได้จะโดนหรือครับเจ็ดหลังผมจะมันจะได้จะโดนหรือเปล่าลุ้นนำกันครับเนาะเฮ้ยอย่าลักนะครับถ้าลักก็ลักอะไรก็ลักได้แต่สุดท้ายห้ามลักหลับนะครับเนาะเรียกผมด้วยมันจะได้มีแหงนำกันแก้ว นี่ครับหลังต่อไป เบื้อขันบอกว่าไปลิงรับได้ครับพี่ผมบอกเนาะ นี่แหละครับลมเย็นๆบ้านเราดีก็ห้องแอร์เบื้อเหลื่อมหันได้ครับเนี่ย <laughs> ช่างเทพอุดรไอกิสอนขอนแก่น อุบลอายแมนขอนแก่นละผู้บ่าวสุชิน เมืองเลยอายตน อำนาจเจริญมอมลิน ร้อยเอ็ดสีแซบกมูชื่ออายออมสิน อายเอกรินอยู่มุกดาหาร สีแซ่โอ้ขออนุญาตหยาบคายนะครับ เป็นมาแก่สู่คน มันโดนแล้วบ่พอนะโอ้ยนะอันนี้คือแต่งเองนะครับแต่งเองเรียบแรงเองนะครับโดยสราไม่มีวุฒิครับเป็นญาติห่างสราคุณวุฒินะครับเนาะได้อยู่ได้อยู่ นี่แหละครับอ่านี่นี่นี่ครับลักษณะมันจะไต่ด้ำๆมาตรงนี้ครับเห็นไหมไต่ด้ำๆภาษาเขาเรียกภาษาของผมเองดีแหละครับเนาะผมจะดักไว้ตรงนี้นะครับเนาะยังไงก็ลุ้นๆกันว่าจะได้จะโดนไม่พรุ่งนี้เนาะ อ้ายนักที่ตื่นเต้นเถอะวะ อ่าถ้าภาพไม่สวยไม่ชัดไม่ว่ากันเด้อเพราะคุณมัน